คุณเคยได้ยินไหมว่า เด็กไทย เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก แล้วเด็กๆเหล่านั้น ได้รับโอกาสแสดงความสามารถอย่างเท่าเทียม บนเวทีเดียวกันหรือยัง ทำไม ยังไม่มีโอกาส ที่จะได้ต่อยอดและพัฒนาในสิ่งที่พวกเขามี ทำไม ยังไม่มีโอกาส ที่จะได้เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย แต่วันนี้ จะไม่มีคำว่าทำไม เพราะเราจะมอบโอกาส ที่ให้ทุกคน ได้เข้าถึงเส้นทางนี้ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ NSDF จับมือร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมแล้วที่จะผลักดันโครงสร้างการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาเยาวชนที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยเพื่อมอบโอกาสให้เยาวชนที่มีความสามารถในกีฬาฟุตบอลได้เห็นเส้นทางเดียวกันทั่วประเทศ โดยการกำหนดมาตรฐานหลักสูตร The Curriculum สำหรับประเทศไทยที่ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียการวางโครงสร้างการพัฒนาศักยภาพเยาวชนและหลักสูตรการเรียนการสอนผู้ฝึกสอนฟุตบอลโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะสร้างมาตรฐานใหม่แห่งวงการ เริ่มต้นจากการสร้างหลักสูตรการอบรมผู้ฝึกสอนที่จะนำปรัชญาวิธีการสอนฟุตบอลที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย เพื่อเสริมศักยภาพของนักกีฬาฟุตบอลไทยในทุกระดับให้มีมาตรฐานเดียวกันพร้อมได้รับไลเซนส์ที่รับรองโดยสมาคมและสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย อีกทั้งภายในหลักสูตรจะครอบคลุมไปถึงการกำหนดมาตรฐานของแต่ละอะคาเดมีทั่วประเทศทั้งรูปแบบการซ้อมการพัฒนาทักษะและให้ความสำคัญต่อการปกป้องคุ้มครองนักกีฬายุวชนและเยาวชนตามหลักสากลพร้อมได้รับ Academy Licensing เพื่อรับรองมาตรฐานของสถาบันนอกจากนี้ฐานข้อมูลสถิติ ทั้งของนักกีฬาและผู้ฝึกสอนของ Academy จะได้รับการเก็บรวบรวมและติดตามผ่านแพลตฟอร์มของสมาคมที่สามารถออกหมายเลข FIFA ID ประจำตัวนักกีฬา รวมถึงเป็นผู้วางรูปแบบการแข่งขันฟุตบอลยุวชนและเยาวชน Youth Competitions U10 U12 U14 U16 และ U18 เพื่อเป็นเวทีให้นักกีฬาฟุตบอลได้แสดงความสามารถระดับประเทศโดยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยและบุคลากรฝ่ายเทคนิคจะคอยติดตามเพื่อเฟ้นหานักกีฬาที่มีคุณภาพและศักยภาพจากทั่วประเทศมารวมตัวกัน นำเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตบอล ทั้งด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และนวัตกรรมในการวิเคราะห์ความสามารถ มาประกอบการเก็บข้อมูล จากการแข่งขันที่จัดขึ้นโดยสมาคม เพื่อนำฐานข้อมูลมาช่วยในการสนับสนุนการทำงานของฝ่ายทีมชาติ การเฟ้นหานักกีฬาที่มีความสามารถโดดเด่น จากข้อมูลทั้งหมดที่ได้ในการแข่งขันจากทั่วประเทศ มาฝึกซ้อมร่วมกัน เพื่อสร้างขุมกำลังรุ่นใหม่ ให้กับทีมชาติไทยในทุกรุ่นอายุอย่างต่อเนื่อง ผ่านขั้นตอน Talent Identification ที่ฟีฟ่าเข้ามาสนับสนุนด้านทรัพยากรบุคคลและองค์ความรู้ ข้อมูลที่ได้รับทั้งหมดจากโครงการ จะทำให้สมาคมสามารถประมวลความสำเร็จ และสิ่งที่ต้องนำไปปรับปรุงในอนาคต ผ่านการวิเคราะห์ ร่วมกับผู้ฝึกสอนชั้นนำทั่วประเทศ นอกจากนี้ ยังส่งเสริมให้สมาคมมีฐานข้อมูลรายงานในด้านเทคนิคของนักกีฬา ในแต่ละรุ่นอายุจากทั่วประเทศ ที่สามารถต่อยอดไปสู่วงการฟุตบอลอาชีพ และทีมชาติไทย ก่อให้เกิด Ecosystem ที่เป็นปฐมบทใหม่ เพื่อฟุตบอลไทยสู่ความยั่งยืน ต่อจากนี้เราจะไม่พลาดโอกาสในการส่งเสริมเยาวชนไทยที่มีศักยภาพ โดยผ่านโครงการที่พัฒนาร่วมกับฟีฟ่าและสนับสนุนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้าถึงเส้นทางนี้ Grow Together.